สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 158 นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ทางด้านล่างใช่ไหมคะเด็กๆ เขาให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำค่ะ ข้อที่ 1 ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเศษ10ส่วน10กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนเศษ6ส่วน10กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนน้อยกว่าบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเท่าไหร่ โจทย์เขาถามเด็กๆว่าระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนน้อยกว่าระยะทางจากบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเท่าไหร่ ดูระยะทางจากบ้านแก้วตานะคะก็คือ เศษ6ส่วน10ใช่ไหมคะ ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงโรงเรียนก็คือเศษ10ส่วน10เด็กๆรู้อยู่แล้วแหละเนาะว่าเศษ6ส่วน10เนี่ยมันน้อยกว่าเศษ10ส่วน10ใช่ไหมคะ แสดงว่าคำว่าน้อยกว่าของข้อนี้จะเป็นวิธีอะไรคะเด็กๆเป็นวิธีลบนั่นเอง การที่เด็กๆอยากรู้ว่าระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนเนี่ยน้อยกว่าบ้านใบบัวเท่าไหร่ หนูก็ต้องนำ ตัวที่มันมากกว่าใช่ไหมคะ เป็นตัวตั้งก็คือระยะทางจากบ้านใบบัว ก็คือเศษ10ส่วน10ลบด้วยระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนก็คือเศษ6ส่วน10นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเด็กๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เศษ10ส่วน10ลบด้วยเศษ6ส่วน10นั่นเองค่ะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเด็กๆ วิธีทำเรามาดูบรรทัดแรกกันเลยค่ะ บรรทัดแรกนะคะ คุณครูก็จะเอาตัวที่มันมากเป็นตัวตั้งก็คือ ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเศษ10ส่วน10กิโลเมตร บรรทัดที่2ก็คือ ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนเศษ6ส่วน10กิโลเมตร ส่วนบรรทัดสรุปเราจะลอกตามที่เป็นคำตอบที่เขาเขียนมาให้นะคะ ก็คือ ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียน น้อยกว่าบ้านใบบัวถึงโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ ไม่พอต่อด้านล่างเลยนะคะ เด็กๆก็นำเศษ10ส่วน10มาลบกับเศษ6ส่วน10ค่ะ ในกรณีนี้เด็กๆดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนก็คือเป็น10กับ10เหมือนกันเลย แสดงว่าเรานำตัวเศษมาลบกันได้เลยใช่ไหมคะ10ลบกับ6ได้เท่าไหร่คะเด็กๆได้4นั่นเองค่ะ ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียวก็คือ10แสดงว่าข้อนี้จะตอบว่าระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนน้อยกว่าบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเศษ4ส่วน10กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อที่1ค่ะ ข้อที่2นะคะ ต้นกล้ามีแถบผ้าสีส้มยาวเศษ4ส่วน8เมตร ขุนมีแถบผ้าสีน้ำเงินยาวเศษ7ส่วน8เมตร ใครมีแถบผ้ายาวกว่าและยาวกว่าอยู่เท่าไหร่ ข้อนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เด็กๆ โจทย์เขาถามว่าใครมีแถบผ้ายาวกว่าและยาวกว่าเท่าไหร่เนาะ เขาบอกว่าต้นกล้าเนี่ยมีแถบผ้าสีส้มยาวเศษ4ส่วน8ใช่ไหมคะ ขุนมีแถบผ้าสีน้ำเงินยาวเศษ7ส่วน8เด็กๆดูที่ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนเขาเป็น8เหมือนกันเลย ถ้าเด็กๆจะนำมาเปรียบเทียบในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน แสดงว่าเด็กๆต้องดูที่ตัวเศษข้างบนใช่ไหมคะ ก็คือ 4 กับ 7 เนาะ เด็กๆรู้โดยอัตโนมัติว่า 7 มันมากกว่า 4 ใช่ไหมคะ 7 มันมากกว่า 4 อยู่เท่าไหร่คะเด็กๆแถบผ้าของขุนเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยมากกว่า สีส้มอยู่เท่าไหร่ เด็กๆจะต้องนำแถบผ้าของขุนเนี่ยก็คือความยาว7ส่วน8มาลบกับเศษ4ส่วน8นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้จะเป็นวิธีลบนะคะ เด็กๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ4ส่วน8นั่นเองค่ะ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม มาดูวิธีทำบรรทัดที่1กันเลยนะคะ บรรทัดที่1คุณครูจะได้ว่าขุนมีแถบผ้าสีน้ำเงินยาวเศษ7ส่วน8เมตร ต้นกล้ามีแถบผ้าสีส้มยาวเศษ4ส่วน8เมตร เด็กๆรู้แล้วว่าขุนมีเศษผ้ายาวกว่าใช่ไหมคะ หนูก็เขียนลงมาเลยค่ะ ขุน มี แถบผ้า ยาวกว่า และยาวกว่าอยู่ ข้อนี้คือวิธีลบใช่ไหมคะ นำ ตัวที่มากเป็นตัวตั้งค่ะ ก็คือเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ4ส่วน8ตัวส่วนเป็น8เหมือนกันใช่ไหมคะ แสดงว่านำเศษมาลบกันได้เลยค่ะเด็กๆ7ลบ4ได้3ตัวส่วน8เหมือนกันนำมาเพียงแค่ตัวเดียว หน่วยข้อนี้คือเมตรนะคะ เด็กๆก็จะได้มาสรุปคำตอบข้างล่างก็คือว่าขุน มีแถบผ้ายาวกว่าและยาวกว่าอยู่เศษ3ส่วน8เมตรนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้